เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานเลนโลนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปอัปเดตแพทช์ใหม่นะครับก็เป็นแพทช์ Holy War Festival นะครับเป็น Holy War ซีซั่นสองแล้วนะครับของเกมนี้นะฮะหลังจากที่ผ่านตู้ตีนเป็ดไปนะครับก็เป็น Holy War Festival ซีซั่นหนึ่งนะครับตีนเป็ดนะ ส่วนซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นของเซลดิตนะครับแล้วก็ตัวของเชลเลอร์นะครับหรือว่าจันโดล่าที่หลายๆคนเขาเรียกกันนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสองตัวนี้เป็นสองตัวที่มี skill ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ไปเล่นคู่กับทีมตีนเป็ดได้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู effect skill นะครับแล้วก็ไปดู passive แล้วก็ ulti กันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีเวนต์กันนะครับว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะ โอเคนะครับไปเราก็ไปดูอีเวนต์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งใน patch เนี้ยเขาก็ไม่มีการอัปเดตในเรื่องบทใหม่นะแต่ว่าจะเป็นอีเวนต์แบบพวกกิจกรรมในเกมนะครับก็เข้ามาที่ตรงนี้เลย Holy War Festival นะโดยที่ในอีเวนต์เนี้ยจะมีด้วยกันอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับมีอยู่แปดอย่าง อีเวนต์แรกเนี่ยก็เป็นอีเวนต์แจกตั๋วกาชาเหมือนเดิมนะสิบใบนะครับโดยที่จะมีด้วยกันอยู่ห้า quest นะฮะ quest แรกหรือว่าเมเลียดัสเนี่ยคือการหมุนรูเล็ตก็เป็นอีเวนต์หนึ่งในกิจกรรมนี้นะฮะหมุนสิบรอบอีเวนต์ที่สองของไดแอนเนี่ยคือ Exchange นะครับ Exchange Shop ก็เมื่อเราตีบอสในอีเวนต์นี้นะครับจะได้เป็นของบอสมานะแล้วก็เอาของบอสเนี่ยไปแลกของใน Exchange Shop นะครับก็แลกทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็จะได้ quest นี้ quest ที่สามของบันเนี่ยเป็นการตีบวกอุปกรณ์นะครับห้าครั้งโดยใช้หินแดงนะ quest ที่สี่ของคิงเนี่ยไปลงด่าน Special Dungeon นะครับเป็นอีเวนต์นะก็เป็นด่านที่ใช้ไอตัว Stamina หนึ่งอะนะครับที่เป็นแจกของอะลงสามครั้งแล้วก็ quest สุดท้ายของเกาเทอร์นะครับ quest ที่ห้าก็เป็นการตี PVP นะครับห้าครั้งเมื่อทำ quest ทั้งห้า quest นี้จบแล้วก็จะได้ตั๋วสิบใบนะครับมาเปิดกาชานะ อีเวนท์ที่สองนะครับเป็นรูเล็ตก็เป็นหนึ่งใน quest ของอีเวนต์เมื่อกี้นะครับ ก็คือรูเล็ตนั่นแหละเออเหมือนกับเซิร์ฟไทยที่ผ่านมาหรือว่าเซิร์ฟเกาหลีที่ผ่านๆมานะครับก็เป็นรูเล็ต โดยที่ไอหินม่วงเนี่ยหาจากไหนนะครับหินม่วงนี้หาได้จากพวกด่านอีเวนต์ต่างๆนะครับอย่างเช่น Raidboss หรือว่าเป็นอีเวนต์ในเกมนะครับพวกอีเวนต์ด่านพิเศษอะใน Special Dungeon อย่างเงี้ยเออนะครับก็จะมีแจกนะนะฮะของที่ได้ก็เป็นตามนี้เลยหลักๆเลยก็คือการแจก skin ของทรามิเอลนะครับเป็น skin ใหม่ ใช่ไหมมีแค่ตัวเดียวนะครับเป็นทรามิเอลนะโอเคทรามิเอลเราก็มี skin เพิ่มเข้ามาโอเคนะครับถือว่าโอเคนะ อีเวนท์ที่สามเป็นบอสตัวเก่าแต่ว่าเขากลับมาตีใหม่นะครับก็เป็นบอสตัวนี้เลยรู้สึกว่าจะชื่อเลยนะอะไรม่วงๆนี่แหละนะครับจำไม่ได้แล้ว โดยที่เราจะต้องใช้บัตรเนี้ยในการลงหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนของที่ได้ก็จะเป็นตามนี้เลย ไอเหรียญเนี้ยเอาไปแลกใน Exchange Shop นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่ออีเวนต์แรกนะ ก็แลกทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ ก็จะได้เป็น quest ส่วนของอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเงินใช่ป่ะ เออ มีเงินนะครับ มีเงินส่วนใหญ่จะเป็นเงินนะฮะ ถามว่าเก่งไหมก็ไม่เก่งอ่ะ มีด้วยกันอยู่สามร่าง นี่คือร่างแรกนะ แล้วก็นี่ร่างสองเมื่อ เมื่อมันโกรธนะครับ แบบเราตี damage ไม่ถึงอย่างเงี้ย ก็เป็นร่างสองนะฮะ ส่วนร่างสามนี่ก็แบบเราตี damage ถึงแล้วตามที่กำหนดรู้สึกว่าจะเป็น passive นี้ ใช่ไหม หรือว่าเป็นอยู่ในด่านเนี่ยแหละนะครับ มันก็จะมีเป็นหลอดขึ้นน่ะ เออ ถ้าเราตี damage ถึงมันก็จะกลายเป็นร่างอ่อน แต่ถ้าเราตี damage ไม่ถึงนี่ก็จะเป็นร่างที่เก่งขึ้น รู้สึกว่าจะลงแบบปาร์ตี้มั้งนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ มันนานมาก หนึ่งปีได้แล้วมั้งนะครับด่านนี้ อีเวนท์ที่สี่นะครับ ก็เป็น Exchange Shop นี่นะครับ โดยการเอาเหรียญบอสตัวเมื่อกี้มาแลก หลักๆเลยก็คือการแจก skin ของการัน อย่างเท่ <laughs> skin นี้มัน mohawk จริงๆว่ะ คือมันเท่จริงๆว่ะ แล้วก็มี อ๋อ นะครับ เป็น skin ของไอ้นั่นอะไอ้ skin ชุดนักเรียนอะจะมีตัวของก๊อกซิเนียนะครับ แล้วก็เป็น อ่ามอนสปิดนะฮะ ผมมีแล้วนะอันนี้ เป็น skin เก่านะสามตัวเนี้ย แต่ตอนช่วงนั้นผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ไง ก็เลยเก็บไม่ครบนะครับ แล้วก็มีตั๋วด้วย มีทั่งนะครับ มีหิน โอเคตามนี้ อีเวนท์ที่ห้าเนี่ยก็เป็นการลง พี พี นะครับ นี่ เมื่อเราชนะ พี พี ก็จะมา stack ตรงนี้นะครับ เมื่อเราชนะครบ สิบห้า ครั้ง ก็จะได้เป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีกล่องเงินนะครับ มีสร้อยนะฮะ มีทั่ง มีหินม่วงนะครับ แล้วก็มีหินลุ้งนะครับ เอาไปอัพดาวได้ ก็มีด้วยกันอยู่ สอง อาทิตย์ อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบอสตัวใหม่ใช่ไหมหรือบอสตัวเก่า ไหนดูซิ อ้อ โอเค เหมือนกับว่าเขาอัปเดต เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะในส่วนนี้ รู้สึกจะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามานะ อีเวนท์ที่หก ก็นี่เลย Special Dungeon Dungeon แจกของอ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับในอีเวนต์แรก ก็เป็น dungeon แจกของนะ ใช้ Stamina หนึ่งนะครับในการลง ของที่ได้ก็เป็นพวกเพชร พวกของบอสต่างๆนะฮะ อีเวนท์ที่เจ็ด ก็นี่เลย เมื่อเราใช้หินส้มตีบวกเยอะเนี่ย ก็จะมา stack ตรงนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามพัน หิน เมื่อเราใช้ครบเนี่ย ก็จะได้ของตามนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นของตีบวกนะ แล้วก็ในอีเวนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกการใช้เพชรใช่ไหม แต่ว่าในตอนเนี้ยเป็นหิน ถือว่าเราก็ใช้บ่อยๆอยู่แล้วแหละนะครับ การตีบวกเนี่ยคือต้องใช้ทุกวันแน่นอน เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยตีบวกอาวุธเนี่ยคือเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไอ้ quest event นี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อีเวนท์ที่แปด เป็น buff ตามกิจกรรมอีเวนท์ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการอัพเวลคูณสองนะครับ แล้วก็ตีบวกติดชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการเพิ่มตัดของไอตัวค้อนนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ มีบอสตัวใหม่ใช่ไหม ไหนเราไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ ไหนเราไปส่องซิ อ๋อ นะครับ เขาก็ได้เพิ่มในส่วนของบอส stage ระดับ Hell ขึ้นมา แล้วก็พอเราตีบอส stage ระดับ Hell เนี่ย บอสตัวอีเวนต์ก็จะเกิดนะครับ เป็นบอส Hell ใช่ไหม เป็นตัวใหม่ใช่ป่ะ รู้สึกจะเป็นตัวใหม่นะใช่ไหม อันนี้ผมยังไม่ได้ไปตีเลยนะครับ เลยไม่รู้ว่าจะเป็นบอสตัวไหน เอาไว้เดี๋ยวผมค่อยไปตีแล้วเดี๋ยวผมมาบอกใต้ description ด้านล่างแล้วกันนะ ในใต้คลิปนะครับว่าบอสตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ ในอีเวนต์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการ login อีก การ login เป็นการแจกเพชรนะ นี่นะครับตามนี้เป็น Special Login Event รู้สึกว่าใน patch เนี้ยก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับในอีเวนต์นะ ส่วนที่เหลือก็เป็นอีเวนต์ยิบย่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรละนะฮะ โอเค เราก็ไปดู signature ของ patch นี้กันดีกว่านะ ก็เป็นตัวละครใหม่ สอง ตัว ก็เป็นเผ่าปีศาจทั้งคู่นะ ตัวแรกเลยนะครับ เราไปดูตัวนี้กันดีกว่า เชลเลอร์หรือว่าอาจารย์ของดัตนะ ในส่วนของตัวนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เป็นคลิปแยกเลย ของตัวมันเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ แต่ว่านานมาแล้วแหละนะครับ หลายอาทิตย์และหลายเดือนแล้ว skill แรกของเชลเลอร์เนี่ย เป็น skill สาย debuff นะฮะ ก็เป็นการตีเดี่ยว หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้นแรก แล้วก็จะทำการ debuff effect เป็นการใบ้ effect skill ของอีกฝ่ายนะครับ รวมถึงเกจ ulti ด้วยนะครับหนึ่ง turn นะ สูงสุดอยู่ที่สอง turn นะครับ แล้วก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าแรง แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี้ยจะไม่นับเอฟเฟกต์พวกตั้งท่าหรือว่าพวก heal นะ จะนับพวกแบบที่มี skill ตีไปแล้วก็มีเอฟเฟกต์ debuff อะหรือว่าตีไปแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบเพิ่มเติม damage เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย skill เนี้ยก็จะทำการใบ้นะ skill ที่สองเป็น skill stand หรือว่าตั้งท่า ที่ขั้นแรกคือตั้งท่าหนึ่ง turn จะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ damage ที่ได้รับนะ ก็เป็น skill สายเคาน์เตอร์ที่เหมือนกับ skill ของอ่าเป็นตัวเป็นตัวเอสทาโรซานะฮะคล้ายๆกันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือของเอสทาโรซาเนี่ยมันจะตีไปเลย pure ๆนะครับเป็น damage pure ๆไปเลย แต่ว่าตัวของเชลเลอร์เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม คือถ้าโดน damage แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับความเสียหายนั้นน่ะอย่างขั้นแรกเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสะท้อนกลับไปด้วย สูงสุดอยู่ที่ขั้นสามตั้งท่าสอง turn แล้วก็จะสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะสะท้อน damage กลับไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าแรงมาก แต่ว่า skill นี้จะแพ้ทางพวกสาย debuff นะครับเพราะว่า debuff ก็ยังติดอยู่ไง นอกจากว่าจะเล่นคู่กับทีมอย่างเอทรอซ่าเขียวนะครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วน ulti นี่ก็เป็นหนึ่งใน ulti ที่ผมถือว่ามันเป็น ulti ที่ค่อนข้างสวยมาก คือการตีหมู่ สี่ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะไม่สนป้องกันด้วย ก็เป็น ulti ที่ตีทะลุ def นะฮะค่อนข้างแรงแล้วก็สวยด้วยนะครับ ulti นี้ passive จะใช้ได้เฉพาะใน PVP เท่านั้น ในหนึ่ง turn เนี่ย เมื่ออีกฝ่ายใช้ skill นะครับ จะลด stack พื้นฐาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ stack ได้ด้วย ยิ่งอีกฝ่ายใช้ skill มากเท่าไหร่ อีกฝ่ายก็จะโดนลด stack มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ passive เนี้ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวของเชลเลอร์ลงสนามเท่านั้น ก็ถือว่าใช้เล่นกับทีม Assault Mode ได้นะตัวเนี้ย คือมันออกแบบมาเพื่อเล่นกับทีม Assault Mode ที่เป็นสายนั่นน่ะ ที่เป็นสาย taunt เอทรอซ่านะครับ ก็ใช้ตัวเชลเลอร์เป็นอีกหนึ่งตัวที่ combo กับเอทรอซ่าได้นะ ตัวที่ สอง ก็เป็นเซลดิตเขียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น gen ใหม่ของเซลดิตนะครับ เป็นตัว Fest นะ แล้วก็เป็นตัวที่เล่นคู่กับทีม Assault Mode ได้นะครับตัวนี้ สกิลแรกของเซลดิตเนี่ยเป็นการตีเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าจะไม่ติดคีแน่นอนนะสกิลนี้ อ้าวแล้วคนจะงงว่าเอ้าพี่ไม่ติดคีอย่างนี้มันจะแรงเหรอพี่ เพราะว่ามันแบบมันตี pure damage ไปเลยอ่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเอฟเฟกของสกิลเนี้ยมันจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมไปเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือครึ่งหนึ่งของ critical damage ถ้ายิ่ง crit damage ของตัวเนี้ยเยอะ โอกาสที่ความแรงจะเพิ่มขึ้นก็จะมีเยอะนะครับ คือมันจะการันตีอ่ะเหมือนกับการติดคีแต่ว่าเบากว่า แล้วก็จะมีความแรงสูงสุดเลยอยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สกิลสองเป็นสกิลประเภท debuff เลยนะครับ ไม่มี damage นะ โดยที่ในขั้นแรกเนี่ยจะเหมือนกับของเกาเทอร์เขียว คือจะ debuff แล้วก็จะลดเกจ ulti เมื่อจบ turn นะครับหนึ่งลูกของอีกฝ่ายนะทุกตัวนะ แต่ว่าขั้น สอง ขึ้นไปเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือจะ debuff นะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่าของเกาเทอร์เขียวคือจะใบ้ด้วย จะใบ้สกิล ulti ด้วยนะครับ ค่อนข้างโกงนะ คืออีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้ ulti ได้เลยอะ่ะ แล้วก็ขั้นสามเนี่ยคือจะ debuff สูงสุดอยู่ที่สอง turn เลย อีกฝ่ายก็ยาวๆไป เกจ ulti ก็ขึ้นไม่ได้ แถมยังใช้สกิล ulti ไม่ได้ด้วย มันดีกว่าสกิลของเกาเทอร์เขียวตรงที่ถ้าเกาเทอร์เขียวใช้สกิลเนี้ยไปตอนที่อีกฝ่ายมีเกจ ulti ครบห้าอย่างเงี้ย ก็ถือว่าสายไปแล้วนะครับ อีกฝ่ายจะใช้ ulti ได้แน่นอนนะ แต่ว่าตัวของเซลดิตเนี่ยสกิลเนี้ยมันจะทำการใบ้สกิล ulti ของอีกฝ่ายด้วย ถ้าโดนใน turn ที่อีกฝ่ายมีเกจ ulti ครบห้าเนี่ย ยังไงอีกฝ่ายก็โดนแน่นอนนะครับ โดนลดเกจ ulti สองลูกนะ ก็เป็นสกิลที่ค่อนข้างโกงนะ รู้สึกว่าหลังๆมานี่สกิลแต่ละตัวนี่คือโกงทุกตัวเลย <laughs> นะครับ Netmarble คุณนี่คือแบบขายของนะ แล้วก็ ulti ulti ก็เป็นการตีเดี่ยว หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะทำการ debuff นะครับลดตัดที่เกี่ยวข้องกับเลือดของอีกฝ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn ให้กับเป้าหมายทุกตัว คือตีเดี่ยวก็จริงแต่ว่าเอฟเฟกต์ debuff เนี่ย คือโดนทุกตัวนะอีกฝ่าย ก็คือไม่รอดอะยังไงก็โดนนะครับ ต่อให้อีกฝ่ายจะมีป้องกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าตัวเซลดิตได้ตี ulti เนี้ยเมื่อไหร่ อีกฝ่ายจะโดน debuff แน่นอน passive บัญญัติ อันนี้ก็เป็น passive บัญญัติใหม่นะ ไม่ใช่ passive บัญญัติเดิมของเซลดิตนะ passive บัญญัติเนี้ยคือเมื่อใช้สกิลแล้วเกิดการติดคีเนี่ย ทั้งอีกฝ่ายแล้วก็ฝ่ายเรานะ จะโดน debuff ลด cri rate แล้วก็ลด cri damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะ stack ได้สูงสุดอยู่ที่สาม stack คือทีมสายคีทั้งหลายเนี่ย พวกแบบตีติดคีง่ายๆ อย่างเช่นเมอร์ลินเด็ก อย่างเช่นป่าฟ้า หรือว่าเป็นตัวอย่างเซลดิตฟ้าสีเก่าเนี่ย ก็โดนบัญญัตินี้ง่ายๆเลยนะฮะ ต้องระวังด้วยนะคนไหนที่เจอนะ แล้วก็มาถึง passive ปกติ ทุกหนึ่ง debuff ที่อีกฝ่ายมีนะครับ จะเพิ่มตัดพื้นฐานเลยให้กับฝ่ายเรา สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ stack นะฮะ ก็เพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะฮะ เซลดิตเขียวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นกับทีม Assault Mode ได้ แล้วก็เป็นตัวที่เล่นคู่กับทีม Debuff ได้ พวกทีมที่เน้น Debuff อะอย่างเช่นทีม Assault Mode หรือว่าเป็นทีม King ฟ้าปีกก็ได้ คือทีมที่เน้นการ Debuff อะตัวของเซลดิตเขียวตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าหยิบเอามาใช้นะครับ ซึ่งถามว่าอยากได้ไหมจาน อยากได้ทั้งสองตัวเลย บอกตรงๆนะครับ อยากได้ทั้งสองตัวเลยนะ ก็หวังว่ากาชาจะไม่เกลือนะจาน เพราะว่าตู้เมอร์ลินเซิร์ฟเอเชียก็ไม่เกลือ ก็หวังว่าเซิร์ฟเกาหลีเราจะไม่เกลือนะครับทุกคนนะ โอเค ก็เป็นสองตัวใหม่นะครับของ patch นี้เลย patch Holy War Festival นะ อัปเดตที่สามเนี่ยก็เป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับ ในส่วนของ shop จะมี skin ใหม่ด้วย เราไปดู skin กันก่อน นี่เลย จะเป็น skin ใหม่นะครับของเผ่านางฟ้านะครับ จะมีตัวของซาริเอลนะฮะ เป็น skin ชุดนักเรียนนะ อย่างเท่ แล้วก็นี่เลยลูเชลนะครับ หรือว่าลูโดเซียลนะ โอ้โห บอกเลยว่าพนักงานออฟฟิศจ๋าๆเลยตัวนี้ แล้วก็มีนี่เลยอลิซาเบธนะครับ น้องน่ารักนะ ผมสั้นด้วย skin ถัดไปจะเป็นของเซลดิตตัวใหม่ แล้วก็เทเลอร์นะ อุ้ยเดี๋ยวนะ skin นี้มันอะไรกันครับเนี่ย โอเค เราไปดูเซลดิตกันก่อนนะครับ skin แรกเลยคือ skin นักสืบนะ เออ อย่างเท่ แล้วก็ skin สองเนี่ย เป็น skin เหมือนกับของพี่เขานะครับ ก็คือ skin ไฟนะฮะ skin นี้ อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ skin สามเนี่ย เป็น skin ของรปภป่ะเนี่ย ทำไมดาบเหมือนกับรปภเลย ไม่รู้นะ เป็น skin อะไรเนี่ย อันนี้ ก็เป็นสาม skin ที่ขาดไม่ได้เลย คือแบบคนไหนที่จะปั้นเซลดิตให้แบบตันๆเนี่ย ก็ต้องมีให้ครบสาม skin นะ skin ถัดไปของเชลเลอร์ ก็มีด้วยกันอยู่สาม skin เหมือนกันนะครับ skin แรก อือหือ นี่มัน <laughs> นี่มันนักปราบผีป่ะเนี่ย skin สองก็เป็นนักสืบนะ เออ ก็เป็น skin คู่กับของเซลดิตตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาถึง skin ที่สาม อันนี้คือ skin อะไร <laughs> skin นี้มันคือ skin อะไร ใครออกแบบ skin นี้ ทำไมมันน่ารักขนาดนี้ลุง เป็น skin ของไอตัวนั้นน่ะ ไอ Raidboss ตัวสีแดงอ่ะ ไออ้วนแดงอ่ะ โห ถามจริง ราคาก็อยู่ที่หกสิบเพชรด้วย อะไรกันครับเนี่ย skin นี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็เป็นสามเซตใหม่ของ patch นี้นะ แล้วก็ shop ล่ะ shop นี้ก็เหมือนกับโอเคนะครับ เหมือนกับ Gacha Festival นะ ก็คือมีตัวของดัตนะครับมาให้แลกด้วย ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจเติมเงิน เราก็แบบไม่ต้องไปดูมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูมันเนี่ย เราจะเสียเงินไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แพ็กเกจเติมเงินนะ เราไปดูกาชาใหม่กันดีกว่า ทุกคนจะจบแล้วนะครับคลิปนี้ ก็เป็นกาชา Festival Holy War ซีซั่นสองนะครับ ตัวนี้ก็การันตีที่ เก้าร้อย เพชรเหมือนเดิม ในตู้เนี่ยก็จะเป็น อ่ะนะครับ เป็นตัวของ Holy War นะ จะมีเซลดิตเขียวนะครับ มีตัวของเชลเลอร์ฟ้า แล้วก็ Assault Mode เขียว ที่เหลือก็เป็นพวกสิบบัญญัติตัวอื่นนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไม ทำไมตู้นี้มันมีแบบมีเยอะจังเลยอ่ะพวกตัวฟรีอ่ะ แต่ว่าเขาก็คูณ rate นะเนี่ยนะครับคูณไป ศูนย์จุดสองห้า ก็หวังว่าจะไม่เกลือนะจานคลิปหน้า โอเค รู้สึกว่าใน patch เนี้ยหลักๆเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละ patch นี้ก็เป็น patch อวย Assault Mode ระดับหนึ่งเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อจากเนี้ย Assault Mode ของเราจะกลับมาเทพอีกครั้งหรือเปล่านะครับหลังจากที่ผ่านมานี่คือโดนเมอร์ลินเด็กโดนป่าฟ้าตบเป็นขี้เลยก็หวังว่าตีนเป็ดของเราจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งได้นะจากสองตัวนี้เข้ามานะ วันนี้ก็เปิดเซิร์ฟช้านะรู้สึกว่าจะเลื่อนไปสองรอบเลยนะครับก็เปิดเที่ยงแล้วก็คลิปนี้อาจจะลงช้าๆหน่อยนะเพราะว่าเนื่องจากเนี่ยเปิดเซิร์ฟช้าแล้วก็ผมก็ค่อนข้างจะยุ่งนะครับในตอนนี้ก็อาจจะตัดคลิปช้าหน่อยนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม